สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีมีน คนเกิดราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง เมษายน และผู้ที่เกิดในลัคนามีนตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอจะต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวลัคนามีนชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นเป็นดวงภายในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวราศีมีนชาวลัคนามีนคะ ดวงชะตาของคุณในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นเดือนที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว กับคนที่คุณรักหรือคนที่รักคุณนะคะ คนในครอบครัวจะมาพบปะพบเจอกันหรือมีการใช้เวลามีกิจกรรมร่วมกันดีๆกับคนในครอบครัว คนที่เขารักคุณที่อยู่เคียงข้างคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวมีนเนี่ยมีเวลาอยู่กับตัวเองมากเช่นกัน นอกจากการให้เวลากับคนที่รักคุณ คนที่คุณรักอยู่ในครอบครัวแล้ว คุณยัง มีเวลาไตร่ตรองคิดใคร่ครวญกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ มีแผนการโครงการโครงงานอะไรเยอะแยะเต็มหัวไปหมดเลยนะคะ ที่อยากจะทำแต่ ยังไม่สามารถเริ่มต้นทำได้ในตอนนี้นะคะ แต่คุณวางโครงการวางแผนให้กับชีวิตในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ชาวมีนเนี่ย ชาวราศีมีน ชาวลัคนามีนเนี่ยวางแผนชีวิตเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าแม่หมอบอกเลยว่ายังไปไม่ถึงไหน เพราะว่าเหมือนกับคุณยังต้องอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ แต่คุณเป็นเดือนที่คุณจิตใจสงบลงได้มากนะคะ ชาวมีน แม่หมอมองเห็นคุณอยู่กับตัวเอง คุณวางแผนชีวิตเป็นรูปธรรม คุณให้เวลากับคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนที่เขารักคุณนะคะ มีการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน นอกจากนั้นคุณยังให้เวลากับการ ศึกษาหลักธรรมะหรือปรัชญาชีวิตอะไรบางอย่าง หรือความรู้ที่มันเป็นศาสตร์ เป็นแนวที่ ให้ความรู้กับชีวิตกับการดำเนินชีวิตแบบนี้นะคะ คุณ คุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับการ พัฒนาชีวิตพัฒนาตนเอง แม่หมอมองเห็นชาวมีนเนี่ยเป็นคนมีความสามารถมีศักยภาพสูงมากเลยในตัวเองนะคะ ถ้าคุณเอามาใช้ได้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยอนาคตเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณไม่อับจนแน่นอนค่ะ ชาวราศีมีนนะ แต่ชีวิตในช่วงนี้ยังไปแบบเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าไปใจร้อนหุนหันพลันแล่นทำอะไรนะ ชิลกับสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ประจำวันไปก่อนเนาะ แล้วก็บอกได้เลยว่าชาวราศีมีนเนี่ย ค่อนข้าง เอ่อ ช่วงเนี้ย จู้จี้จุกจิกขี้บ่นนะคะ หมายถึงว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวคนรอบข้างอาจจะรู้สึกแต่ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออฉันก็เป็นของฉันปกติอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณจะจุกจิกขี้บ่นซะหน่อย เพราะว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณคิดเต็มร้อยนะคะ สถานการณ์ส่วนตัวเนี่ยมันเหมือนเรามีแผนมีโครงการเยอะแยะอะไรเต็มหัวไปหมดที่อยากจะทำหรืออยากจะเห็นอนาคตให้มันดีขึ้น แต่ว่ามันยังตัดสินใจลงมือทำไม่ได้ แล้วคุณก็เลยเกิดอาการพารานอยนะคะ มีอาการจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นกับคนรอบข้างอะไรก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจของคุณมีนเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็อย่า อย่าบ่นเยอะนะคะ สงสารคนรอบข้างซะหน่อยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมีนก็ อ่า รอคอยเงินอยู่สักก้อนนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยอยากจะได้เงินมาหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่มีมาคุณก็รอแล้วรอเล่านะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีโครงการอยากจะได้เงินมาหมุนเวียนใช้จ่าย แม่หมอบอกเลยว่าไปปลายปักเนี่ย ไปปลายมกราคม หรืออาจจะดีเลย์ช้าไปถึงกุมภามีนาเนี่ย คุณจะได้เงินเข้ามานะ นะคะ เหมือนจะมีเงินทองมาหมุนเวียนอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ชิลกับครอบครัวไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก มีเกณฑ์จะได้ไปพักผ่อนผ่อนคลาย หรือว่า ใช้เวลาสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายสภาวะจิตใจที่มันเศร้าหมองไปได้ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ไปเดินทางท่องเที่ยว อาจจะเป็นไปได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะ ส่วนชาวราศีมีนที่ช่วงนี้ว่างเว้นจากการทำงานหรือได้พักงานอยู่นะคะ แม่หมอก็ยังมองว่าคุณสถานการณ์ส่วนตัวของคุณเนี่ย เหมือน คนว่างงานแต่ว่าก็เหมือนคนที่แบบ มีไอเดียอยากจะทำโน่นทำนั่นทำนี่ หรือบางคนอาจจะมีคนมาชวนไปทำโน่นทำนี่นะคะ แล้วคุณก็ เหมือนกำลังจะตัดสินใจอยู่นะคะ เหมือนกับจะหยุดชีวิตอีกแบบหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ เช่นคุณมีวิถีชีวิตประจำวันแบบนี้แบบนี้มา อันนี้สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ายังไม่ได้มีงานทำอะไรเป็นชัดเจนเป็นรูปธรรมน่ะนะคะ ยังอยู่กับตัวเองอยู่ก็เหมือนกับว่าคุณมีไอเดียอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่ในระหว่างการไตร่ตรองตัดสินใจและคุณเพียงพอแล้วกับชีวิตเดิมๆที่มันผ่านมาคุณตัดสินใจว่าคุณจะเดินต่อไปยังไงในวิถีใหม่แนวใหม่ New Normal ให้กับชีวิตนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนอนาคตให้กับตัวเองต่อไปแบบนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงการวางแผนเนาะในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูชาวมีนที่มีงานประจำทำนะคะ ท่านใดที่ยังทำงานอยู่มีงานประจำช่วงนี้มีไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับงานที่ทำนะคะ ไอเดียค่อนข้างบรรเจิด อยากจะเริ่มต้นพัฒนางานให้มันเป็นไปในรูปแบบที่ดีขึ้น มีการใส่พลังงานพรสวรรค์ความสามารถทักษะต่างๆกับงานที่ทำมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงทุ่มเท แต่ก็สถานการณ์ในการทำงานยังตึงเครียดมากๆอยู่นะคะ ยังไงพยายามผ่อนบรรเทาความเครียดลง เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในงานที่ทำนะคะ มีไอเดีย มีความคิดที่มัน คือเป็นมีความคิดที่เป็นไอเดียเป็นทักษะส่วนตัวแล้วเอามาใช้กับงานแล้วมันจะทำงานได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าบางทีภาวะความเครียดเนี่ยมากระทบกับงานแล้วทำให้คุณแผ่ไอเดียให้มันบรรเจิดได้ยากแบบนี้นะคะเนาะก็อย่าเอาภาวะความเครียดหรืออคติส่วนตัวมาขัดขวางกับทักษะในงานที่ทำนะคะ งานยังประคับประคองตัวไปได้อยู่นะคะ ชาวราศีมีนนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะที่เพิ่งก้าวข้ามจากเหตุการณ์เศร้าหมองในจิตใจ อยู่ในช่วงทำใจอยู่ในช่วงก้าวข้ามนะคะ แม่หมอมองว่าคุณใช้เวลาไม่นานหรอกคุณจะก้าวข้ามได้นะคะ แต่ว่าบางคนที่มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมาที่ผ่านมาคุณยัง คือยังมีความเศร้าหมองในจิตใจอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็พยายามทำตัวให้รื่นเริงสดใสนะ จากที่แม่หมอเห็นในดวงชะตานะคะ อีกไม่นานเนี่ยคุณจะก้าวข้ามไปสู่สิ่งใหม่ได้ดีขึ้น แต่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมีน ช่วงนี้อะไรมันอาจจะยังสถานการณ์ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่บางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเต็มร้อย ก็ขอให้คุณใจเย็นๆและทำใจบรรเทาความใจร้อนลงบ้างเนาะนะคะส่วนสถานการณ์การเงินของชาวราศีมีนช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ ชาวมีนค่อนข้างแบกภาระ ไว้บนบ่ามากเลยนะคะ หรือว่าคุณคุณต้องบริหารจัดการด้านการเงินมากๆนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา แต่แม่หมอมองว่าอีกไม่นานเนี่ยคุณจะมีการเงินมาหมุนนะคะ มาผ่อนบรรเทาสภาวะตึงๆของตัวเองไปได้นะก็สถานการณ์โดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สดใสเท่าไหร่แต่เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะชาวราศีมีน ส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย ดวงเสี่ยงโชคมันไม่เด่นมากแต่มันเหมือนมีเกณฑ์คุณจะมีเงินมา แม่หมอไม่แน่ใจว่าเงินมันจะมาจากทางไหนเหมือนเหมือนมันจะมาจากอาชีพรองอาชีพเสริมก็เป็นไปได้หรือเป็นเงินที่คุณวางแผนว่าจะได้รับมาก่อนหน้านี้นะคะแต่มันอาจจะเลื่อนจะช้าจะดีเลย์ออกไปแต่ได้เข้ามือแน่นอนนะคะชาวมีนเนาะส่วนการเสี่ยงโชคเนี่ยอย่ามือหนักนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแม่หมอก็แนะนำแค่เออซื้อหรือเสี่ยงพอแบบพอแก้เครียดแก้เซ็งไปนะคะไม่ต้องทุ่มเทเหมือนจะสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนั้นไม่เอานะคะอาจจะผิดพลาดได้นะคะชาวมีนดวงลาภลอยยังไม่เด่นมากมายในเดือนมกราคมนี้นะคะความคิดของชาวราศีมีนก็ คือคุณมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเลยในช่วงนี้นะคะ มีความคิดเป็นเหตุเป็นผลให้กับตัวเอง อยู่กับตัวเองตกผลึกได้แล้วนะคะ ก็เหมือนกับสังเคราะห์ความคิดของตัวเองออกมาได้แล้วว่าอยากจะไปในทิศทางไหน หรือท่านใดที่ยังลังเลสับสนในชีวิตอยู่ แม่หมอบอกเลยว่าเดือนมกราคมเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณ คุณจะคิดได้ตัดสินใจได้ว่าจะวางแผนชีวิตไปในแนวทางไหนอะไรที่มันดีกับตัวเองแล้วคุณจะลงมือทำได้แบบนี้นะคะ เนาะความคิดไม่ใช่คนมีความคิดสับสนแต่เหมือนคนเป็นคนมีอะไรในใจเหมือนมีเรื่องหลายอย่างที่มันพูดกับใครไม่ได้ต้องเก็บไว้ในใจแบบเนี้ยในช่วงเดือนนี้จะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ อาส่วนชาวมีนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเองนะคะ คนมีธุรกิจส่วนตัวโอ้โหดมากสาหัสสากรรจ์มากๆเลยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเจอสภาวะย่ำแย่นะคะ เหตุการณ์ปุบปับกระทันหันไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์สถานการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณควบคุมไม่ได้นะคะ คุณต้องสตรองมากๆเลย ช่วงนี้คนมีธุรกิจ คนเป็นนายของตัวเองต้องพยายามผ่อนคลายสถานการณ์ไปให้ได้ แต่แม่หมอมองว่าชาวมีนเข้มแข็งมากเลยนะ จะเจออะไรโหดร้ายแค่ไหนที่ผ่านมาหรือเจอเรื่องราวปุบปับกระทันหันกับชีวิตแค่ไหน คุณลุกขึ้นมาได้ไวมาก แล้วคุณสตรองมากนะคะ แล้วคุณจะพยายามประคับประคองธุรกิจที่มันอยู่ในมือของคุณเนี่ยไปได้นะคะ นะอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันก่อนนะคะ จบจากเรื่องความรักแล้วแม่หมอจะไปเรื่องอื่นๆทั่วๆไปเพิ่มเติม พร้อมทั้งจะบอกวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงให้ต่อไปนะคะ ในช่วงท้ายคลิปนะ นะคะ เกณฑ์ความรักของชาวราศีมีนชาวลัคนามีนนะคะ ท่านใดที่อยู่ครองคู่กันมาเป็นคนรักเป็นออยู่ครองรักกันมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าอาการพ่อแง่แม่งอนจะมีเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่าประชดประชันอย่า เขาเรียกว่า อย่าอย่าวางเงื่อนไขให้กับคนที่คุณรักมากนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องผ่อนคลายมากกว่านี้นะชาวราศีมีนนะ คือมันมีบรรยากาศความรักมองเห็นความรักอยู่ตรงนั้นสำหรับคนมีคู่ แต่ความรักของคุณในช่วงระยะนี้มันเหมือนกับ คือมันตึงนะคะเนาะบางคนเนี่ยอาจจะผ่านการเชือดเฉือนกันทางการกระทำหรือวาจามาในช่วงนี้คนรักของคุณต้องการให้คุณประนีประนอมนะคะ แล้วก็ต้องการให้คุณงอนง้อนะคะ ดีกับเขาเข้าหาเขาแบบนี้นะคะ แล้วมันจะทำให้สถานการณ์บรรยากาศความรักเนี่ยดีขึ้นแล้วก็อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะ ช่วงนี้ยังดูห่างเหินอะไรหลายอย่างในความรักความสัมพันธ์ยังไม่ได้ดั่งใจเท่าที่คุณคิดนะคะ ส่วนคนรักของชาวราศีมีนชาวลัคนามีนคนรักของคุณเนี่ย ที่จริงเนี่ยมองว่าตอนนี้เหมือนเขามีปัญหาความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือเปล่าคะ คนรักของชาวมีนเหมือนกับเขามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพส่วนตัวก็อาจจะเป็นไปได้ สุขภาพมัน มันมีอาการอะไรขึ้นมาในร่างกายของเขาทำให้เขาหงุดหงิดนะคะ เกิดอาการหงุดหงิดกับสุขภาพร่างกาย หงุดหงิดกับผู้คนรอบข้างพานคนไปเขาไปทั่วเลยค่ะช่วงนี้ แต่ที่จริงคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีนะคะ โดยพื้นฐานแล้วถ้าเกิดใคร ใครที่อยู่ครองคู่กันเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยถ้าเข้าถูกทางนะ พูดกับเขาถูกทางนะ เขาจะน่ารัก เขาจะใจดีมากๆนะคะ แต่บทที่เขาจะวีนจะเหวี่ยงก็ ก็ใครก็เข้าหน้าไม่ติดเหมือนกันนะคะ เหมือนช่วงนี้คนรักของคุณมีสภาวะอารมณ์แปลกๆเนาะ ผันผวนขึ้นลงนะคะ คือไม่ใช่ว่าอารมณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะ คือเหมือนเขาบางทีเนี่ยเขามีอารมณ์ขี้หงุดหงิดนะคะ หรือก็แล้วก็มีภาวะทางด้านร่างกายที่มันเจ็บปวดนั่นเจ็บนั่นเจ็บนี่ขึ้นมา แล้วเขาก็พานคนรอบข้างไปแบบนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกที่คนรักของคุณมีให้คุณนะคะ เขาก็ยังมองว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่รักความก้าวหน้า เป็นคนที่มีไอเดียอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่ตลอด แต่เขามองว่าบางทีชาวมีนเนี่ยค่อนข้างขี้หงุดหงิดหรือเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เอาใจยากเหมือนกันในบางครั้งในความรู้สึกของคนรักของคุณที่มองชาวมีนในช่วงนี้นะคะก็ยังมีความรู้สึกดีๆในใจให้แก่กันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องลดความเอาแต่ใจตัวเองขึ้นมา หรือมันมีการพูดอะไรที่มันขัดใจกันเนี่ย ถึงแม้ว่าคนรักของคุณเขาจะผิดนะ แต่เขาอยากจะให้คุณเป็นฝ่ายยอมนะคะ เออ ผิดแค่ไหนก็ต้องให้เปลี่ยนเป็นถูกให้ได้น่ะ เขาอยากให้เป็นแบบนี้ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตามากๆเลย ไปกันแบบเบื่อๆ ไปกันแบบอืดๆ อึนๆนะคะ เป็นอะไรที่คนที่ครองคู่กันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับ โชคชะตานำพาให้เรามารู้จักกัน แล้วโชคชะตาก็นำพาให้ความสัมพันธ์ของเราดำเนินไปแบบนี้นะคะ เนาะ จากนี้ไปก็ พยายามประคับประคองกันไปให้ดี คนที่ยังครองคู่กันอยู่นะคะ หมั่นเติมความหวานให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ นะ ส่วนคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ เรามีความห่างเหินกัน เรามีความไม่เข้าใจกันหลายอย่าง ในด้าน ทัศนคติการใช้ชีวิตนะคะ มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เช่น ความคิดเห็นสวนทางกัน การวางแผนการดำเนินชีวิตสวนทางกัน เลยกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าแรงดึงดูดระหว่างกันนะมันมีนะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องชะลอตัวไปก่อน ต้องรอ ต้องอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสม ความรักจึงจะกลับมาดี แต่ตอนนี้บอกเลยว่ายัง ขับเคลื่อนความรักไปไม่ได้ ความรักต้องอยู่แบบนิ่งๆไปก่อน เราคิดถึงกันนะ เรารักกันนะ เวลาเราห่างกันเราก็ยังนึกถึงกัน แต่ เรามีปัญหาอะไรบางอย่างในใจต่างคนต่างคิดต่างคนต่าง รู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วเราไม่จูนกัน จูนกันไม่ติดเลยในช่วงนี้ ต้อง ต้องรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ชาวมีนคนมีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักช่วงนี้ยังไม่ได้ดั่งใจเหมือนอย่างที่คุณคิดนะคะ เนาะ อ่ะ ส่วนทีนี้เรามาดูคนโสด ชาวราศีมีน ชาวลัคนามีน คนโสดชาวมีนเนี่ย โห บอกเลยว่า คุณเนี่ย คือเหมือน เหมือนกับผ่าน เหมือนเพิ่งผ่านความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจมานะคะ คุณมีความเศร้าหมองอยู่ในใจมากๆ ไม่เปิดใจให้ใครเลยนะ เหมือน คนราศีมีนน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็น เป็นคนที่อยู่ยืนอยู่ในท่ามกลางผู้คนหลายๆคน แล้วคุณมีความโดดเด่นขึ้นมาจากคนอื่นๆ แต่ว่า คุณเนี่ยไม่เปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ เหมือนกับคุณมีความเศร้าหมองในจิตใจลึกๆ เหมือนคุณอยากแก้ปัญหาชีวิตตัวเองก่อน อยากอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่พร้อมที่จะเปิดรัก อ่า ขออภัยค่ะ ไม่พร้อมที่จะเปิดรับความรักใหม่ๆเลยในช่วงนี้ ถามว่ามีคนสนใจไหม มี มีคนอยากเข้ามาในชีวิต มีคนอยากจะมาสานความสัมพันธ์ แต่ แต่คุณรู้สึกว่า คุณตั้งกำแพงสูงมากเลยนะคะ นะ อยากอยู่กับตัวเองไปก่อน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เวลาตัวเองเนาะ พิจารณาอะไรกับชีวิตตัวเองไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าสถานการณ์หลายอย่าง ถ้ามันยังไม่ลงตัว คุณอาจจะยังไม่มีกระจิตกระใจจะรักใครในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ส่วนชาวราศีมีนที่มีปัญหากับคนรัก อยากรอคนรักเก่ากลับคืนมา แม่หมอมองว่าคุณสองคนนะคะ ที่เพิ่ง เพิ่งเลิกรากันไปเนี่ย มันยังมีความผูกพันมีเยื่อใยสายใยให้แก่กันอยู่นะ คือถึงแม้ว่าเราจะห่างกันไป เราจะเลิกกันไป เราจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ในใจของเราสองคนเนี่ย มันยังมีความห่วงหาอาทรกันอยู่ทั้งสองคนเลยนะคะ แต่แม่หมอบอกเลยว่าเกณฑ์การกลับมาเหมือนเดิมน่ะยังไม่มีนะคะ คือ รักเรารักกันแหละ แต่ว่าเรา คือบอกไม่ถูกเลยค่ะ คน คน คนที่เพิ่งแยกกันไป หรือคนที่ยังรอคนรักเก่า ยังไม่มีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมานะคะ แต่ก็ต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่ในที่ไกลๆแบบนี้นะคะ นะ อ่า คำแนะนำในด้านความรักให้กับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่า ความรักเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นสำหรับคนมีความสัมพันธ์มองเห็นความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันไม่ยากเลยที่คุณจะปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะคนสองคนมีความผูกพันให้แก่กัน แต่ความอีโก้อคติในใจของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาให้ความรักมันราบรื่นนะคะ คือความรักมันจะไม่ราบรื่นเลย ถ้าใครสักคนเนี่ยถืออคติอยู่ในใจนะคะ ไม่ยอมลดราวาศอก ไม่ยอมลดอีโก้ตัวเองลงมานะ ถ้าปรับอคติส่วนตัวลงมาได้นะคะ มองคนข้างๆของคุณเนี่ยด้วยใจจิตใจอ่อนโยนนะคะ ให้อภัยแล้วความรักมันจะไปได้ดีมากๆนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในด้านความรักของชาวมีนชาวลัคนามีนนะคะ ค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูชาวราศีมีนที่มีภาวะหนี้สินนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีภาวะหนี้สินกับสถาบันการเงินใดๆ หรือกับบุคคลใดก็ตาม คุณจะประคับประคอง สถานการณ์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ก็เหมือนกับว่ามันมันยากมากเลยในช่วงนี้ที่จะหาเงินหาทองมาหมุนเวียนหนี้สิน อันนี้สำหรับคนมีหนี้นะคะ เหมือนคุณหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ แต่ แต่มันก็เหมือน สวรรค์ยังเข้าข้างคุณอยู่ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเข้าข้างมองเห็นคุณค่าของคุณอยู่ ในช่วงท้ายๆ คุณจะสามารถหมุนเวียนเงินมา เกี่ยวกับภาวะหนี้สินได้ ก็คือจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ช่วงนี้นะ แต่ก็เหนื่อยหน่อยใช้พลังมากๆเลยนะ ชาวมีนเป็นกำลังใจให้นะคะ นะ อ่า ทีนี้ส่วนท่านใดนะคะ ที่ อืม ช่วงนี้ แม่หมอมองว่าท่านใดที่อยากจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนเนี่ยเหมือน เหมือนใจหายใจคว่ำเพราะว่าเหมือนคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณมาเนี่ย เหมือนห่างเหินหมางเมินคุณไป หรือ หรือเหมือนกับเขา เหมือนกับจะไม่อุปถัมภ์ไม่ดูแลคุณต่อไปแล้วแบบนี้นะคะ คุณก็ค่อนข้างใจเสียพอสมควรนะคะ แต่ก็ ชาวราศีมีนเป็นคนเข้มแข็งอย่างที่แม่หมอบอกไปในตอนแรก และเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากๆในเดือนนี้ คุณจะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยในตัวเองนะคะ คุณเข้าใจสถานการณ์ดีนะคะ คุณปรับตัวได้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณจะชิลกับมันไปได้มากๆเลย ชาวมีนแม่หมอขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าฉันตั้งรับมาแล้วแหละ คือตั้งหลักมาแล้วพักหนึ่งแล้วอะไรจะเกิดเนี่ยฉันตั้งได้อยู่แล้วนะคะ คุณรับมือได้กับทุกสถานการณ์ คุณหวั่นไหวแต่คุณไม่ล้มนะคะ บอกเลยชาวมีนในหลังปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ยคุณสตรองมากๆเลยนะคะ ชาวมีนสายสตรองนะนะคะ มีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจอย่าคิดช้าคิดนานจะเสียการอย่าวางแผนนานนะคะ ให้วางแผนแล้วรีบลงมือทำนะคะ แล้วสิ่งนั้นจะเป็นผลดีต่อคุณในอนาคต นี่คือคำแนะนำให้กับชาวราศีมีนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงกันก่อนดีกว่า ชาวราศีมีนมีกรรมทางวาจานะคะ อ่าที่ผ่านมา มีคำพูดคำจาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ไว้ยังลงมือทำได้ไม่สำเร็จเท่าที่ควรเหมือนคุณติดกรรมทางวาจานะคะ ต้องแก้ไข และ อ่าเหมือนกับ มีดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรวนเวียนขอส่วนบุญนะคะ จะต้องสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ยาวๆ นุ่งขาวห่มขาวแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและวิบากกรรมส่วนตัวด้วยนะคะ เห็นเป็นเงาดำๆวนเวียนอยู่รอบตัวคุณนะคะ ชาวมีนแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วมาขอส่วนบุญนะคะนะการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็คือการ เผยแพร่บทสวดมนต์เผยแพร่ธรรมะให้แก่ผู้คนนะคะ อาจจะทำเป็น อาจจะเป็นคลิปวิดีโอส่งบทสวดมนต์ที่ดีๆให้กับผู้คนคนที่คุณรักเพื่อนฝูง หรือ อ่าส่งบทธรรมะนะคะ เพื่อให้ผู้คนมีความสุขทางจิตใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่ง บางคนอาจจะพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเลยก็เป็นไปได้ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีมีนชาวลัคนามีนส่วนสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ ระมัดระวังอาหารการกินนะคะ อาหารการกินระบบการย่อยอาหารจะย่อยยากมากในช่วงนี้นะคะ ระบบบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกเคลื่อนที่หรือระวังการเอี้ยวตัวนะคะ อาจจะผิดท่าผิดทางแล้วมันจะสร้างปัญหาให้กับแผ่นหลังหรือสะบักของคุณเนี่ย เจ็บปวดขึ้นมาได้นะคะนะหรือสะโพกเอวไม่ค่อยปกติเกี่ยวกับระบบกระดูกหรือเอ็นแบบนี้นะคะ มันจะเกิดอาการติดขัดขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ ต้องกินยาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อหรือไปนวดผ่อนคลายนะคะ การกินอาหารต้องทานผักเยอะๆ หรือรับประทานอาหารที่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ จะเพิ่มระบบการย่อยของคุณให้ดีมากกว่านี้นะ ท้องจะอืดท้องจะเฟ้อมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เลือดลมเดิน คือลมเดินนะคะ ลมตีขึ้นเลออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจสักหน่อยกับปัญหาสุขภาพ แต่ไม่ได้มีเกณฑ์อุบัติเหตุร้ายแรงนะคะ ชาวราศีมีนแม่หมอขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เป็นปีทอง เป็นปีรวย เป็นปีเศรษฐี หาเงินหาทองได้มากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมีน ชาวลัคนามีนทุกคนทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ